มันคือเกม popcat นั่นเองนะทุกคนก็ เล่นเลยเล่นเลยกดไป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 กดกดที่มือก่อนเลยนะทุกคนกดกดกดที่มือก่อนกดที่มือเลยกดที่มือเลยทุกคน ไทยแลนด์อันดับสองหุยทุกคน ทุกคนดูไทยแลนด์กด สวัสดีทุกคนวันนี้พบช่อง CHvx Gamer เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมใน Google กันนะ วันนี้เป็นเกมใน Google EP หนึ่งซึ่งเกมที่เราจะเล่นเนี่ยฮิตเมื่อ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะทุกคน ซึ่งมันคือเกม popcat นั่นเองนะทุกคนก็คือไม่มีอะไรเล่นละก็คือมาเล่น popcat นะทุกคน เพราะว่า Roblox เนี่ยเล่นไม่ได้ต้องใส่ ติดนี่เลยนะ ต้องใส่ Apple ไอ ดี อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเล่นเกม popcat กันเลยที่เขาฮิต สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ตอนนี้เขาไม่ฮิตแล้วนะ แต่อยากเล่นเอา ระดับเฉย ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน popcat แล้วนะทุกคน ซึ่งเราเผลอกดเล่นไปทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง แล้วคือเพลินไปหน่อย เดี๋ยวเรามากดกันเลย ซึ่งเขาฮิตกันเมื่อก่อนทำไมไม่รู้นะ จะมีคนดูหรือเปล่าเนี่ย popcat เนี่ย แล้วก็กดกดกดให้แมวอ้าปากอย่างนี้ อุ้ย เน่ oh my god มันจะเป็นแบบนี้เลย ก็กดกดกดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยนะกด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  อ่า แล้วก็กดกดกดอย่างนี้ไปเลยนะทุกคน กดไปเรื่อยๆอ่ะ กดไปเรื่อยๆ speed เร่ง speed นะ เล่นไปเลยเล่นไปเลยกดไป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 กดกดที่มือก่อนเลยนะทุกคนกดกดกดที่มือก่อนกดที่มือนี่ไปเลยกดที่มือนี่ไปเลยทุกคนอุ้ย oh my god กดที่มือนี่ไปเลยนะจ๊ะกดกดกดที่มือนี่ไปเลยจื้อกดที่มือนี่กดที่มือนี่กดกดกดที่มือนี่ไปเลยกดที่มือนี่ไปเลยทุกคนโอ้ยคือสำเร็จแล้ววิ่งไปแล้วแป๊บเดียวขอให้ถึงหนึ่งพันขอให้ถึงพันเลยเฮ้เฮ้สี่หนึ่งพันพันพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันเร็วเอาไปใช้ใครให้ยอมทำไม่ได้เราชนะฮ่องกงเราชนะฮ่องกงกดกดกดเอาแล้วเราชนะฮ่องกงได้เออโอเคโอเคเราต้องให้หนึ่งพันก่อน เย้หนึ่งพันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอันดับกันนะว่ามี อันดับอะไรบ้างอุ๊ย ยังมีคนกดอยู่เลยนะ นี่เห็นไหมฮ่องกงอันดับหนึ่งไทยแลนด์อันดับสองหุยทุกคน ทุกคนดูไทยแลนด์กด นี่ไทยแลนด์กำลังกดกันเลย ประเทศไทยเรากำลังกดเลย เห็นไหมดูดิกดกดกด oh my god ประเทศไทยเราต้องชนะที่หนึ่งฮ่องกงให้ได้นะ อันดับสามนี่คือไต้หวันคือไม่มีใครกดเลย เงียบเลยแสดงว่าเขาไม่เล่นกันแล้วแหละ อันดับสี่คือ Japan ไม่มีใครกด จีน จีนมีกดนะ จีนมีกดอยู่แค่สองจึกนะ ต่อไปเป็นเกาหลีเกาหลีเงียบเลยจ้า มาเลเซียคือกดไม่หยุดเลยนะ มาเลเซียแบบ อยากจะได้ที่หนึ่งแต่ว่าไม่ทันแล้วเนาะคือประเทศไทยต้องได้ที่หนึ่งดูประเทศไทยกด โอ้ my god ต่อไปเป็นอาระเบียนะทุกคน ไม่มีใครกดเลยจ้าอาระเบีย เอออเมริกาไม่มีใครกดเหมือนกัน ฟินแลนด์นี่ฟินแลนด์กำลังกดอยู่นะ แล้วก็ อามิเรตเอมิเรตนะก็กำลังกดเหมือนกันดูอ้าวหยุดกดแล้ว โปแลนด์ก็กำลังกดเหมือนกันอินโดนีเซียก็กำลังกด เวียดนามก็กำลังกดนะ ไหนไหนกดอีก ต่อไปคือเงียบเลยนะทุกคน เงียบเลยดู เงียบจริง อุ้ยเงียบจริง ดิ โอ้โห อันนี้เป็น North อันนี้เป็น North อะไร North Korea อันดับสุดท้ายกดสองครั้ง my god โอ้ my god ไม่น่าเชื่อ ประเทศไทยเราอยู่อันดับสองแล้วเราต้องรีบกดต่อ โอเคกด โอเคไปให้ถึงสองพันเลยนะทุกคนเออพันห้าก่อนก็ได้ พันห้าก่อนก็ได้ไป พันห้าพันห้าก่อนก็ได้อือ กดไปเลย กดกดกด ประเทศเรานะต้องอยู่อันดับหนึ่งนะ เออ ใครว่าเกมมันไม่ฮิตทุกคน เนี่ยยังมีคนเล่นเยอะอยู่เลย เออกดไปต่อ <laughs> อือพันห้าร้อยก่อน ไม่สิไม่สิ นี่กดให้มือหักเลยนะคน โอ้ยปวดมือมากเลยอันดับโอเคโอเคพันสามสาม วิ่งไป พันสองพันสองโอ้กดมือพันสี่แล้ว โอ้ยได้กดมือ พันห้าแล้วทุกคน ดูซิประเทศไทยกดไปถึงไหนละ เอาประเทศไทยหยุด โอ้ไม่ยังนั่นนี่ยังยังไอ้นี่อยู่โอเคกดถึงสองพันเลยนะทุกคน วันนี้จะจบให้ถึง สองพัน สามพันไปเลยสามพันห้าเออจบสามพันห้าจบ หรือจะสองพันห้าก็ไม่รู้นะกดไปเรื่อยๆไม่ได้อยู่ไม่สปีดอยู่นะ อุ้ยหกร้อยแล้ว โอ้ก่อนนะ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคประเทศไทยต้องทำหนึ่งได้นะ สี่สิบแล้วพันแปดพันแปด ไปก่อนนะพันเก้า พันเก้าพันเก้า คนได้ สองพันแล้ว โอเคไปไปต่อเลย ไปสองพันห้าเลยนะทุกคน เสียงอะไรตกมัน เสียงอะไรตกมันรีบกด ทุกคนได้ยินไหม คือรีบกด โอ้ยกดเลยไหมอ๋อรีบกดดูชั้นหนึ่งไปเร็วเออที่นี่สองพันห้าคนแล้วเนาะ เคสองสามสองสาม เคสองสี่แล้ว โอ้มือจะหยิกแล้วทุกคน เคเคจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เย้ สองพันห้าแล้วทุกคน โอเค โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย